สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พาพี่น้องมากินองุ่นลูกใหญ่ๆเลยนะครับ พี่น้อง
มาเป็นพวงเลยนะคะ
มาเป็นพวงเลยนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องวันนี้ก็มีอะไรจะมาสะพายให้พี่น้องนะครับ
ใช่
ก่อนกินองุ่นแลงผัก
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
วันนี้ก็มา
มาค่ะกินด้วยกันค่ะ
ครับพี่น้องกินผลไม้องุ่นลูกใหญ่ๆกันครับ พี่น้อง วันนี้ก็ <laughs> จะมาขอบคุณพี่น้องนะครับ นี่เลยครับ แลงกับน้องมนก็ดีใจมากนะครับ พี่น้องถ้าไม่มีพี่น้องให้กำลังใจ เราสองคนก็คงไม่มีวันนี้นะครับ พี่น้อง
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็
ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ
ใช่ครับ วันนี้ก็ถือว่าความฝันของเราเปลี่ยนจริงแล้วนะครับ ของเราสองคนเปลี่ยนจริงนะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ พี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกคนจริงๆนะครับ แล้วก็ ยังจะบอกว่าพี่น้องคนไหนที่กำลังทำ เพิ่งทำหรือว่าทำอยู่ก็อย่าท้อนะครับ สักวันก็ต้องเป็นของเรานะครับ พี่น้อง
ใช่ค่ะ ต้องขยันลงคลิปทุกวันนะคะ
ทุกวันทุกวันนะครับ แลงกับน้องมนก็ โม่ไปทุกวันพี่น้องกินแต่อาหารบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำกินเองทุกวันเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรแบบว่าหรูหราหรอกนะครับ พี่น้อง เพราะว่า
ก็ทำไป แบบสไตล์ของเรานะคะ
ใช่ครับสไตล์ของใครใช่ใช่ครับ
สไตล์ใครสไตล์มันเนาะไม่เราไม่ว่าใครเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็แลงกับน้องมนก็ให้กำลังใจทุกคนครับ พี่น้องทุกบ้านนะครับ
ใช่
พี่น้องบ้านใครที่มาหาน้องมนกับแลงแล้วแลงกับน้องมนก็ไปเฝ้าทุกวันไม่เคยหยุดนะครับ พี่น้องวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีวันหยุดนะครับ ไปหาพี่น้องทุกวันนะครับ พี่น้อง
ใช่ค่ะ ต้องขยันลงคลิปนะคะ
ดีใจมากเลยนะครับ พี่น้อง ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ
ขอบคุณจาก
พี่น้อง แลงกับน้องมนก็ ตอนแรกๆก็คิดว่าจะไม่มีวันนี้นะครับ แต่ก็ สุดท้ายก็มีวันนี้นะครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าไม่มีพี่น้องให้กำลังใจหรือว่า
ใจเราสองคนก็
ให้
ค่อยให้กำลังใจทุกๆวันก็คงไม่มาถึงวันนี้นะคะ
ใช่ให้กำลังใจและ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ให้กำลังใจแล้วก็
ให้ความปรึกษาเนาะให้
แบบ ใช่ใช่ให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ได้รู้จักกันด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ดีใจมากเลยค่ะได้เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกัน
ดีใจมากเลยครับ พี่น้อง ใช่ครับ
เราก็รักทุกทุกท่านนะคะ
ใช่ครับอย่าท้อนะครับพี่น้องแลงกับน้องมนก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆท่าน
รักและเป็นห่วงทุกๆคนค่ะ
จะได้ถึงวันนี้นะครับ พี่น้อง
ใช่ค่ะ เราทำมาก็ไม่ถือว่าไม่ได้ใช้เวลานานนะคะ
แรง
ผ่านกฎก็3 เดือนกว่าเนาะแล้วผ่านกฎเนาะ3 เดือน
ใช่ครับ มาถึงวันนี้ก็4
ก็
เดือนกว่าครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ 4 เดือนเมื่อวันที่ 22นะคะก็
ใช่ครับ
ทำก่อนจะได้ Google AdSense ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เดือนหนึ่งไม่ถึงดีนะคะ ก็ 3 อาทิตย์นะคะ
2 อาทิตย์
3 อาทิตย์ตีเป็น
ใช่ใช่
3 อาทิตย์ไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็กำลังสะสมเหรียญอยู่นะคะ ดูโฆษณาให้เราสองคนได้
แล้วก็พี่น้องลูโกสละ โก <laughs> ดีใจมากเลยนะครับพี่น้อง
เพื่อเราจะได้ค่าข้าวนมนะคะ จะได้มีแรงสู้ต่อไปสู้ไปด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วสู้ไปเลยกันนะครับพี่น้อง พี่น้องคนไหนก็อย่าท้อนะครับ ไม่ว่าจะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่ว่าจะกำลัง กิโลหลักกิโลเท่าไหร่อะไรเงี้ย อย่าท้อนะครับ สู้ไปเลยกันนะครับ พี่น้อง
ใช่
สักวันต้องเป็นของเรา สักวันฝันเราต้องเป็นจริงนะครับ พี่น้อง แลงกับน้องมลก็ไม่เคยคิดว่าเราจะถึงวันนี้นะครับ พี่น้องสุดท้ายก็ถึงครับ
ใช่ ก็มีท้อบ้างเนาะ แต่ก็ยังสู้ต่อไปนะคะ
ใช่ครับ ตอนแรกๆก็ท้อมากเลยแหละครับ พี่น้อง
ใช่ค่ะ
มานั่งแล้วก็ว่า เอ้ยเราจะสู้ต่อไหมอะไรเงี้ย แต่บางทีเวลาเรามากดดูคอมเมนต์พี่น้องมาดูคลิปพี่น้องอะไรเงี้ย
ให้กำลังใจเราทุกๆวันเราก็มีกำลังใจขึ้นเยอะนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็อ่านคอมเมนต์พี่น้องให้ที่พี่น้องให้ความรู้หรือว่าที่พี่น้องคอมเมนต์มาให้กำลังใจหรือว่า
ให้กำ
ให้ความรู้อะไรเงี้ยแรงเขาก็ถ้าว่าแรงกับน้องมลพูดอะไรผิดพลาดไป หรือว่าทำอะไรผิดพลาดไปก็ ไม่ว่าในคลิปหรือว่าคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์พี่น้องอะไรเงี้ยถ้าทำผิดพลาดไป ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ เพราะว่าแรงกับน้องมลก็ แบบหนังสือก็ไม่ได้เรียนนะคะพี่น้อง พูดไทยก็ไม่ชัดนะครับ แต่ว่าแรงกับน้องมลก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ พี่น้อง
ใช่ค่ะ
เราจะสู้ไปเลยกันนะครับ
<laughs>
มากินองุ่นกันเลยครับ พี่น้อง องุ่นลูกใหญ่ๆครับ พี่น้องวันนี้ หวานมากครับ
องุ่นนี่ คุณแม่เขาอุตส่าห์ซื้อมาไว้ สักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะว่า ไม่ยอมกินบอกว่าจะรอให้ได้ Google AdSense ค่อยกินอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ได้จริงๆนะคะ <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ
ยังเชื่อว่าใครใครก็อยากถึงวันนี้เนาะครับ พี่น้อง แต่เราต้องสู้นะครับ พี่น้องอย่าท้อครับ ไม่ว่าอะไรมันไม่เกินความสามารถของเรานะครับ พี่น้องแต่ว่า ไม่ว่าจะทำแนวไหนก็ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สไตล์ของใครของมันอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าจะทำแบบแนวกินแนวเที่ยวแนวอะไรก็เนาะแนวทำอะไรอย่างเงี้ยก็สไตล์ของใครของมันครับ มันแบบว่า แบบว่า มีคอมเมนต์ไม่ดีหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็พี่น้องไม่ต้องสนใจนะคะพี่น้องทำไปเรื่อยๆลงคลิปไปทุกวันทุกวันครับ เพราะว่า น้องมนกับแลงก็ไม่เคยแบบว่า มีคอมเมนต์ไม่ดีหรือว่าดีแลงก็ขอบคุณทั้งนั้นครับ เราก็ถือว่าถ้ามีคนคอมเมนต์ไม่ดีเราก็ถือว่าถ้าเขาไม่ชอบไม่รักเราเขาก็คงไม่มาดูคลิปเราอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องเนาะ จะได้มีกำลังใจครับ
ไม่โกรธไม่แค้นไม่โทษใครนะคะ
ใช่ครับ
แล้ว ก็บางอย่างเราก็จะได้ปรับปรุงเนาะ
ใช่ครับ
แล้ว ลูกนี้เปรี้ยวมาก
เหมือนว่ามันยังไม่สุกนะ ยังไม่สุก กินด้วยกันครับพี่น้อง เขามาเสียบไว้อยู่หน้าป้านแรงไปเห็นดีใจมากครับพี่น้อง
มนก็หมอกคนเดียวค่ะว่าค่อยดู วางเพราะให้นะเดี๋ยว เขาเอามาวางไว้หรือฝนตก หรือมันเปียกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ค่อยตาไปทิ้งขยะก็ ดูทุกวันเลยนะคะ
ตรวจทุกวันครับพี่น้อง สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง องุ่นก็หวานมากวันนี้ก็เป็นวันที่1ครับตุลา ดีใจมากครับพี่น้อง
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
ใช่ครับขอให้มีพี่น้องทุกๆคน
รักและ เป็นห่วง ทุกท่านค่ะ
มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับพี่น้อง ให้กำลังใจกันไปยาวๆนะครับพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องกันไปยาวๆนะครับ